สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านวันนี้อยู่กับผมนะวันนี้ผมมาแข่งกับคนไทยนะคนไทยสู้คนไทยนะแต่พอดี แต่พอดีว่าอันนี้คือรถอันดับสี่นะแต่ผมเอามัดแตงของพี่เนมาเล่นนะ แต่ทุกคนอาจจะถามว่าระหว่างมัดแตงเนี่ยมัดแตงปะทะลัมโบนะ ลัมโบน่ะมันแรงกว่านะลัมโบระดับลัมโบมันระดับ A แต่แต่สำหรับมัดแตงระดับระดับ Z นะ ไปนะ เขาเป็นคนไทยเราก็เป็นคนไทยนะ ด่านนี้รู้สึกมันเคยผ่านที่ไหนมาก่อนในรางวัลใหญ่นะอันนี้ผมเล่นรางวัลใหญ่นะรางวัลสีเหลืองเหลืองเหลืองทองทองอะไรนั่นน่ะรางวัลใหญ่นะ อันนี้ผมเล่นรางวัลใหญ่นะ ไอเศษเหล็กไอรถเนมเศษเหล็ก ทำไมมึงอายเขาบ้างไหมเนี่ยเขาแซงมึงเนี่ยมึงอายเขาไหมเนี่ยเขาแซงมึงเนี่ย ไอรถเศษเหล็ก รถเศษเหล็กอายเขาไหมเนี่ยเขาแซงได้เนี่ย ที่แท้ก็เป็นรถเศษเหล็กดีๆนี่เอง ไอสัตว์ไอรถเศษเหล็ก ไอ้เหี้ย ไอรถเศษเหล็ก ไอรถเศษเหล็กดีๆ ตอนนี้รถผมกลับหลังนะตอนนี้มาดูกันนะมันกำลังจะไปไหน ตอนนี้รถผมมันได้กลับหลังเป็นที่เรียบร้อยนะดูกันมันจะมันกำลังจะไปไหนดีนะ ตอนนี้มันกำลังหาที่ไปที่ปะที่ไปที่ปาอยู่นะ นายมันโกงกูใช่ไหม ไปเลยครับเอาใหม่เลย อันนี้รางวัลใหญ่นะ ซ้อนกันนะ มีวิธีซ้อนนะวิธีซ้อนนะ ไอ้เหี้ย ไอ้รถเฮียๆเออตอนนี้เริ่มมีประโยชน์ขึ้นมาแล้ว อย่าให้เหมือนมัดแตงกูบอกว่าอย่าให้เหมือนมัดแตง กูบอกแล้วนะอย่าให้เหมือนมัดแตงนะไอ้รถไอ้รถเฮีย ไอ้รถเศษเหล็กกูบอกไอ้รถเศษเหล็ก ไม่ลงไม่เล่นแม่งแล้ว
โอ้ยแพ้อีกแล้วอย่างเงี้ยต้องลาสมอล
ไม่ต้องมาพูดเลย
โอ้
ไม่ต้องมาช่วยกูแข่งเลย รำคาญ ประเทศไทยสู้ประเทศไทยอีกแล้วโอ้รำคาญ ไอ้รถเศษเหล็ก ดูดูเขานำมึงไอ้สัตว์ไอ้รถเศษเหล็กไอ้เหี้ย คำเตือน คลิปนี้มีความหยาบคายและไม่เหมาะสมกับสำหรับเด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ สำหรับคนที่ชอบกินเกาเหลาแทนเกาหลี ไอ้รถเศษเหล็ก
โอ้ยแพ้อีกแล้วอย่างเงี้ยต้องลาส
ไม่ต้องมา